ไปจ้า อันนี้ลูกสมุนช่วย ช่วยเก็บต้นกล้วย เอ้ยเก็บกล้วย เด็กครับ ขนกี่ต้นครับ
ลื่นจับก่อนตรงนี้ลูกก็ไปเอามาทางนู้นก่อน งั้นมันจะมาหาที่ข้ามไม่ได้
เดี๋ยวสตาร์ทมือ อย่าไอ้วิ่งอย่าไปอยู่ใกล้อยู่ไกล ยังอีกแรงอีก เออไป เออต้องดึงอย่างนั้นหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวให้ก่อน โอ้โหจับหัว
สวัสดีค่ะ
ทำสวน
วันนี้นะคะเราก็จะพามาดูที่ที่เราจะทำสวนกันนะคะ ก็คือจะปลูกกล้วยแล้วก็มะยงชิด ตอนนี้ ตอนนี้เราก็อะไรนะ
แปร
ไถแปรอยู่
เตรียมดินเตรียมดินปลูก
ไถแปรเตรียมดิน เพื่อที่จะไว้ปลูก ตอนนี้ก็กำลัง ยกร่องอยู่นะคะ เพื่อเตรียมปลูก มันก็เห็นน้อยกว่าอยู่ข้างล่างอีก เอา หมา
เดี๋ยวเดี๋ยวลงมา เดี๋ยวไปกินส้มตำเนี่ย ไปกินทำไมอ่ะเผ็ดเงี้ย
ต่อ ต่อ วันนี้นะคะเราจะ ไปช่วยแม่ขนกล้วยกันนะคะ เหยียบปลาร้าแตกเลยจ้ะ ไปจ้า อันนี้ลูกสมุนช่วย ช่วยเก็บต้นกล้วย เอ้ยเก็บกล้วย
โดยลงข้างทางแล้วไงแฮกคุณนะลูก จะเก่งกว่านี้
โอ๊ยโอ๊ย <laughs> เอไม่พาล้มใช่ไหม โอ๊ยหมวกหลุด
เอาคุณได้แล้ว
โอ๊ย
ปากพี่รถไปนะ เดี๋ยวไปทางรถจะตู้อ่ะ
ช้อนทั้งหมดทั้งตัวเลยเนี่ย
ไปถึงไหนเนี่ย โอ้ รองเท้า โอ๊ย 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 <laughs>
อย่างนี้เลยอ่ะ
ไม่มีระบบเกียร์ออโต้เลย เดี๋ยวไม่ใช่
เอามาบ้านเลย
ไหนเราขึ้นไปก่อนเดี๋ยว มันกล้วยอะไรเนี่ยแดงๆเนี่ย
กล้วยไงมันนั่น
กล้วยไข่
กล้วยไข่เนี่ย แม่ไม่เอาแล้วกล้วยมันนั่นน่ะ
เอาแต่กล้วยไข่
เดี๋ยวไปเอากล้วยน้ำว้าที่นู่น
โอ้โหหนักเหมือนกัน
น่าก็เอามามันมานั่นให้มันต้นนั้น เดี๋ยวข้ามใช่ไหม
อันนี้ขนไปไหน
ผมไปปลูกนู่นนะข้างบ้านที่ไถไว้ตอนนั้น
อ๋อ ขนไปปลูก หลังบ้าน ลง
ไปดิช่วยขนหยิบคนละต้นสองต้น
นู่นกองหน้านู่นน่ะ
มา
มีเรื่องไหน
ลูกสมุน ลูกน้อง
ลง
เดี๋ยวคนเลยต้นนั้นอ่ะ
ช็อกโกแลตใครวะเนี่ยมีปะเนี่ยมีปะ
ต้นนั้นอ่ะวิ่งข้างล่างอ่ะขนเลย
แอบกินช็อกโกแลตดีกว่า
ขนเลยวิ่งข้างล่างอ่ะ
เอาดิแอบกินช็อกโกแลตดีกว่า ผมหน้าม้าผมหน้าม้า
แย่งเด็ก อย่าแซวผมหน้าม้าหนู
เอาดิเต้นเลยดิ
<laughs>
ตีไม่เป็น
ตือดึดดึดดึดอะไรกันไม่รู้
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
พักเหนื่อยเหรอคะ
กินขนมเฉย
นี่แม่กองภาพแค่ ไปนู่นน่ะ
เติมพลังแล้วนะครับ
เติมแล้วเสร็จแล้วด้วย
ตอนแรกไม่เติมพลังหอบมาได้ทีละสามต้น พอเติมพลังปุ๊บหอบมาได้ต้นเดียว นี่นี่ครับ กี่ต้นครับนี่สามต้น
มาก็เขย่าสลายไขมัน
แตก
อันนี้ตาทำไมเป็นสีฟ้าคะเนี่ย
แต่งหน้าจ้ะ
<laughs> ไหนดูตาสิจ๊ะ
อ่ะมาไปก่อนแล้ว
โอ้สวยมากจ้ะ
เดี๋ยว
ยาวีขับกลับเองเหรอ
ช่วยช่วยเนี่ยในเครือเครือน้อยๆเดี๋ยวให้ยาวีขับ
แตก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 
เดี๋ยวสอน
ขี่ขี่ไม่เป็น
ขับตรงๆเฉยไม่เป็นไร
สอนมั่ง
เวลาเลี้ยวแต่
ไม่ต้องเลี้ยวตรงไปอย่างเดียว
แต่เวลามันเด้งอ่ะ เออเด้งตึ๊บตึ๊บ
ไม่เด้งแล้วอย่าไปบีบเลี้ยวดิบีบไม่ไหวแล้ว
ไว้ตรงนี้
เจ๋ง
หนูบีบไหว
ไปสักทำไม่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อันนี้ที่เบรก
อย่าเพิ่งดัน
ไอวี่ไปนั่งข้างหลังไป
หมดแล้วเหรอ
ยังนาเยอะ
ไปจ้า เดี๋ยว
วีนั่ง
ไปไม่ได้
<laughs> เด็กขับจ้า
อันนี้ไป
ไม่น่าเชื่อเด็กแค่นี้ขับได้ด้วย ลงดีกว่า
<laughs> กลัวกลัว พอแล้วพอแล้ว
เวลาออกดันไปนี้ ล็อกนี้ไว้ดันไปนี้มันก็ถึงดับ แล้วดับเครื่องนี่
ก็เคยขี่ครั้งแรก
เรา
เป็นไงบ้าง
มาดูมาดูสายคันเร่งเรานี่
ตึ๊ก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 เลยอะ ไอ้ยิบตา เป็นเชือกฟาง
มาดูสายคันเร่งเรานี่
ถ้าใครช่วยให้เลี้ยงขนม
อยู่ตั้งแต่สมัยพ่อ
เลี้ยงขนมจริงเหรอ เชือกฟาง
ไม่ได้เอาไม่ได้เอาสำรองมาด้วยเนี่ยขาดนี่
เอาน้ำอารมณ์
ต้องสงสัยต้องใช้เถาวัลย์นะ
น้องถามว่าเลี้ยงขนมจริงเหรอ
จริง ไม่ต้องกลัว
เลี้ยงชาไข่มุกนี่ไงเมีย
อืม
ชาไข่มุก
นี่ เพราะว่าชอบกินชาไข่มุกมาก
ตาไข่มุกกับน้ำอัดลม
โอเค
เอาน้ำอารมณ์
ไอพี่เอาน้ำอัดลมเอาเป๊ปซี่
ชาไข่มุก
เอาเป๊ปซี่หรือน้ำแดง
แป๊บซี่ อ่ะ
ตรงไหนบ้างกันไม่รู้
อุ้ยตื่นเต้นอะเวลาขี่อะ
<laughs> ตรงบ้านอาแพนแล้วก็
บาแพนะ
อืม
ก็ออกอีกตรงข้างหลังก็ได้
วางตรงที่เขาวางของอะ
เออก็เนี่ยออกปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปเนี่ย
อืม อืมออกตรงนั้นไง
ออกตรงหลังห้องน้ำอ่ะ
อืม อ่ะเอาไปกินก่อน
จะขี่รถให้ดู
ยังไม่หมดเลยเนี่ย
แต่ต้องนั่งดีๆนะ หนูอยากมาเลย
เดี๋ยว
ลองดิ
แม่
ต้องอย่ายิ้มฟันเหยินไว้นะเดี๋ยวมันดีดฟันหัก
<laughs>
มันดีดได้ใช่ไหม
เวลาหมุนเสร็จปุ๊บเราปล่อยวาล์วปล่อยวาล์วแล้วก็ดึงออก
หล่อไม่หล่อวัน
อย่าอย่ายิ้มหุบปากไว้เดี๋ยวมันดีดฟันหักจับนี่ด้วยดิ มันมีวาล์วอยู่ตรงนี้ เวลาจะจะเวลาจังหวะพอแล้วก็ปล่อยปล่อยวาล์วแล้วก็ดึงไอ้นั้นออก
ลมโซโซ
ดันไปลึกดันไปลึกนะ
พี่ลมโซโซ ลมโซโซพี่ลมโซ
หมุน เออหมุนอีกไปแล้วเอาเลยปล่อยปล่อยวาล์วดึงออกดึงออกดึงออก ดึงดึงออกดึงออกดึงออก ตรงนี้ออกดึงออก
เก็บไปด้วย
ดึงโอ้คิดแล้วจะไม่ดึงมันหมุนออกเลยอะ
จ้า
ไปแล้วนะ
ดึงนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
ตอนนี้เรากำลังเอาต้นกล้วยส่วนหนึ่งที่เราเก็บกันมา นี่นะ ไปไว้ก่อน เอาไปไว้ก่อนแล้วก็ค่อยกลับไปเก็บใหม่อีกรอบ
อันนี้อันนี้ทางลัดมาแม่จะด่าหรือเปล่าก็ไม่รู้เหยียบเหยียบอ้อยแม่
อัน อันนี้ทางลัดนะคะ ทางลัด
ไม่มี
แม่จะด่าเปล่าไม่รู้ค่ะ ลัดมาเลย อันนี้ก็จะเป็นสถานที่ที่เราจะ
ได้กินไหมนะ
เอากล้วยมาปลูกกันนะคะ โอ้โห สั่นมากเลย
ไป
รอบที่หนึ่งค่ะ ขนหมดแล้วค่ะ
เลี้ยงของด้วยนะ
รอบที่หนึ่ง เดี๋ยวเราไปต่อกัน
อารมณ์ดีๆนะ
อีก
เออ
ไม่แน่ใจว่าอีกกี่รอบน่าจะเยอะ
โอ้ยเร่งเครื่องลึกไปนะ
โอ้ยโยก แม่ขม้วนหน่อยขอลองม้วนหน่อย
สตาร์ทมือ นี่คือการมีสตาร์ทมือเครื่องยนต์สตาร์ทมือ
ขอลองม้วนหน่อย ลองม้วนหน่อยอย่าไอ้นี่
อย่าพี่อย่าไปอยู่ใกล้อยู่ไกล
ยัง
หลังอีกหลังอีก มุดเออไฟ เออให้เดียวอีกนิดนึง
หนึ่งนู่น แล้วก็เลี้ยว
เดี๋ยวย้อนไปก่อน
เก็บ แม่
เหยียบเลยไหม
ไปขนรอบสองกันจ้า
ไม่ต้องดันแล้วตรงนี้ล็อกแล้วใช่ไหม โอ้โหปัดหัว
ค่ะหลังจากที่เราขนต้นกล้วยกันมาจนครบแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการขุดหลุม เพื่อปลูกต้นกล้วยนะคะ ตอนนี้ฝนกำลังตกเลย ฝนเริ่มลงเม็ด อันนี้คนขุดหลุม
ฝนตกเลย
ไหนลองขุดให้ดูสิคะ
อืม
ต้องลึกประมาณไหนคะ
มันลึกให้ถึงดินข้างล่าง
ลึกให้ถึงดินข้างล่าง
ใช่ให้ถึงดินที่ไถไว้ ให้หมดดินที่ไถอะ จนจะตั้งๆ ประมาณสักสามสิบเซน
อืม อันนี้ลูกสมุนคอยยกต้นกล้วยเอามาไว้ในหลุมนะคะ เอามาปลูก
นี่ก็วัดแล้วก็ ขุด แล้วก็เอาต้นมาใส่หลุมแล้วก็
อันนี้จะมีบางส่วนที่ ปลูกไปแล้วบ้างนะคะ
มีไม้วัด
อืม โห ฝนกำลังลงเม็ดเลย ไหนไม้วัด อ๋อ ไม้วัดแบบว่า
ไม้วัดกันความความ
กะความกว้าง
กว้าง ความห่างระยะห่าง
ความห่าง เออ จากตรงนี้ไปถึงตรงนู้น
ประมาณอะไรสามเมตร
อืม น่าจะ น่าจะได้อยู่ เดี๋ยวเราจะปลูกจนหมดนี่เลย ค่ะ พอเราขุดหลุมแล้ว แล้วก็เอากล้วยมาวางแล้ว แล้วก็จะมาปลูกกัน เอากล้วยใส่เข้าไป แล้วก็กลบ
เดี๋ยวทำมันดินแน่นๆ
แล้วก็เหยียบให้ดินแน่นๆนะคะ แบบนี้
ต้นมันตั้งตรงๆอย่างนี้
อืม
เสร็จ
เรียบร้อยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ก็ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ต้นกล้วย
นี่เขาเว้ย
สวนกล้วยโสรส ทั้งหมดกี่แถวเนี่ย
สิบสิบสิบสาม
สิบสามแถว